อีกหนึ่งคนที่ออกมาตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนั่นก็คือท่านนันทเดชเมฆสวัสดิ์นะครับ อดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติก็บอกว่าเรื่องของคดีผู้กำกับโจ้เนี่ย เป็นคดีที่นำความอัปยศมาสู่วงการตำรวจครั้งที่ใหญ่ที่สุดและก็มี7ข้อสงสัยเนี่ยจะต้องเคลียร์กับประชาชนให้ชัดเจนนะครับ พลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์ครับกรรมการอดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติหรือว่าสรพ.โพสต์ผ่านข้อความใน Facebook บอกว่ามีเรื่องที่นำความอัปยศมาสู่วงการตำรวจครั้งใหญ่ที่สุด ในยุคที่มีเสียงเรียกร้องให้ปฏิรูปตำรวจมานานแล้วแต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ชุดแรกแล้ว ตั้งแต่รัฐบาลชุดแรก ก็คือกรณีพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผล อดีตผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์พร้อมกับพวกทรมานผู้ต้องหานี่แหละ โดยพบว่าคลิปวิดีโอที่เผยแพร่นั้นมีความชัดเจนมากในระดับ HD ชัดเจนยากที่จะแก้ตัวได้แต่ก็อุตส่าห์มีแนวทางแปลกๆเกิดขึ้นจนทำให้คนดูทีวีสงสัย ว่าตำรวจจะช่วยเหลือกัน จากการแถลงข่าวคืนวันที่ 26 สิงหาที่ผ่านมา ผู้กำกับโจ้ได้ขอรับผิดและตอบคำถามผู้สื่อข่าวเริ่มจาก 1 ผู้กำกับโจ้อ้างว่าสาเหตุที่ต้องคลุมหัวผู้ต้องหาเนี่ยเพราะไม่ต้องการให้ผู้ต้องหาเห็นหน้า แต่ผู้สื่อข่าวคนหนึ่งกลับถามว่าทำไมต้องคลุมถึง6ถุง 2. คำถามนี้เองเป็นต้นเหตุให้คนพูดกันทั้งเมืองติดต่อกันมาอีกหลายเรื่องเช่นถ้าไม่ต้องการให้เห็นหน้าเนี่ยเมื่อคลุมถุงแล้วทำไมถึงขั้นจะต้องบิดถุงให้แน่นจนไม่มีอากาศหายใจแบบนั้น 3. ผู้ต้องหาร้องออกมาก็ยังเฉยๆกันอยู่ 4. ทำไมต้องรอจนถึงป่านนี้เพราะเรื่องเกิดตั้งแต่วันที่ 5 สิงหาคม เพิ่งจะมาเริ่มสืบสวนกันเมื่อเวลาผ่านไปเกือบ 20 วัน 5. ทำไมโรงพยาบาลถึงออกใบรับรองเสียชีวิตว่ามีต้นเหตุมาจากการเสพยา 6. การไปรับตัวผู้กำกับโจ้โดยมีรถสีขาวมาส่งนั้นมีการติดตามสืบหารถคันนั้นหรือเปล่า หรือว่าพอจำเลขทะเบียนไม่ได้ก็ปล่อยไปเลย 7. อีกหลายเรื่องที่พูดกันไม่ชัดเช่น ทำไมต้องถอดกล้องวงจรปิดออก แล้วกล้องตัวนี้ทำไมถึงต้องแอบถ่าย หรือที่มาของความร่ำรวยเกินฐานะของผู้กำกับโจ้เป็นต้น ประเด็นเหล่านี้จะเป็นความท้าทายของผู้สื่อข่าวในยุคโลกไร้พรมแดนไปอีกสัปดาห์ เรื่องนี้ถ้าไม่ทำดี ถ้าทำไม่ดีตำรวจดีๆอีกมากมายจะพลอยเสียหายไปด้วย ขอให้ทำกันอย่างโปร่งใสจริงจังและถ้าเรื่องนี้ถลำไปไกลเกินจะเรียกคืนมาคงลำบากมากทีเดียวครับท่านว่าอย่างนั้นครับน้องเอ๋ครับ